ย่าเขย่าอายะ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 โอ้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 เป็นคิงคองเป็นคิงคอง เฟอร์ขา ฟังฟังมองเฟอร์มองเฟอร์ อ่ะยิ้มหวานกันยิ้มหวานยิ้มหวานทำไง จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋กินทำไมกินทำไม อ่ะกินทำไม กินทำไมคะเฟอร์เฟอร์จ๋า เฟอร์จ๋า ไม่กินไม่กัดค่ะ
แล้ว
มองเฟอร์เว้ย อร่อยตรงไหนละนิ้วไม่อมนิ้วไม่อมนิ้ว ไม่อมนิ้วนะคะ เอาออก เอาออกเลยไม่ให้อม เอาออกเลยแกล้งแม่เหรอ เออจ้าเอ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเฟอร์ค่ะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ชนาพรโสภา ชนาพร ชนาพร เฟอร์จ๋าเขย่าเดี๋ยวมันก็พังหรอก โอ้โหคันหัวคันหัว เอา ร้องทำไม เอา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 อุ้ย อุ้ยสนุกสนุกอะลูกสนุกอะคะ สนุกอะคะ สนุกจังเลย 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 จ๋า เฟอร์จ๋า ดูสิคะกินนิ้วอีกแล้วค่ะ กินนิ้วทำไมคะมันไม่อร่อยนะคะเอามันไม่อร่อยนะคะหนูอร่อยเลยเลยอ่ะหนูอร่อยเหรอคะ โอ้โหเข้าสี่นิ้วเลยค่ะ หนึ่งนิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาออกสิลูกเอาออกเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ สงสัยค่ะสงสัยค่ะ จ๊ะเอ๋ เฟอร์จ๋า เฟอร์ เฟอร์จ๋า เฟอร์จ๋า อ่ะเขย่าเขย่าเป็นคิงคองค่ะ มองเฟอร์มองเฟอร์ค่ะ